بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ดูอัซการนะหน้าที่119บาบุ บทนี้จะว่าด้วยเรื่องมาสิ่ง ยุกเราะ ที่จะนำมาอ่านอะลัลมะตูมะตูนั้นแปลว่าครูแปลไว้ครูแปลค้างไว้หรือเปล่ามะตูแปลว่าคนเป็นโรคลมชักหรือคนที่เป็น คนเป็นโรคลมชัก หรือคนเป็นโรคสติฟั่นเฟือนเนี่ยกึ่งบ้าเนี่ย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับซะฮัด วัลมัลดูคแล้วก็คนที่ถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยมันจะเป็นผึ้งเป็นงูเป็นอะไรก็ตามที่สัตว์มีพิษเนี่ย เราเรียนกันไปแล้วนะแปลไปแล้วว่าซอฮาบะห์คนหนึ่งเนี่ย เข้าไปในหมู่บ้าน เสร็จแล้วคนในหมู่บ้านคนในเผ่านั้นไม่ให้การต้อนรับเสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอกเสร็จแล้วอัลลอฮ์ให้ หัวหน้าเผ่านั้นเนี่ยถูกแมงป่องทะเลทรายเนี่ยกัดทำให้อาจจะทำให้ตายได้พยายามหาทางในการรักษาเนี่ยก็ไม่หายเสร็จแล้วไปขอร้องให้ซอฮาบะห์กลุ่มนี้มารักษา ซอฮาบะห์กลุ่มนี้ก็มาเสร็จแล้วก็อ่านดุอารักษาซึ่งไม่ได้อ่านอะไรเลยอ่านเพียงแค่ฟาติฮะห์ อ่านฟาติฮะห์บางรีวายะห์ก็อ่านว่าอ่าน3ครั้ง7ครั้งอ่าน3วัน เสร็จแล้วก็หายอ่านฟาติฮะห์แล้วหาย หายแล้ว ก็เสร็จแล้วก่อนที่จะรักษาเนี่ยตั้งข้อแม้ว่าถ้าหายแล้วต้องมีค่าจ้างนะ จะต้องเอาอูฐมา100ตัวหรือว่าอูฐ30ตัวเนี่ย ก็แล้วแต่ในบางริวายะห์สุดท้ายก็คือก็ได้รางวัลมา พอเสร็จแล้วก็กลับไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่าเรื่องนี้ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ฟัง และถามว่าค่าจ้างที่เอามาเนี่ย ในการ ค่าแลกเปลี่ยนในการอ่านเป่ารักษาด้วยกับฟาติฮะห์เนี่ย อูฐ30ตัวหรืออูฐ100ตัวเนี่ยเอามาได้ไหม นบีถามว่าไงว่ามายุดรีกะอันนะฮารุกยะสิ่งใดและที่บอกกับท่านว่าสิ่งนี้ว่าอายะว่าฟาติฮะห์เนี่ยเป็นรุกยะเป็นการปัดเป่ารักษา ซึ่งนบีบอกก็เป็นการเชิงยอมรับว่าใช้ได้ฟาติฮะห์รักษาพิษสัตว์ได้นะอ่านฟาติฮะห์นะอ่าน3ครั้งอ่าน7ครั้ง แต่อ่านฟาติฮะห์คือฟาติฮะห์ล้วนๆนะวะลัดฎอลีนไม่ต้องมีอามีน วะลัดฎอลีนอ่านบิสมิลลาห์ถึงวะลัดฎอลีนไม่ต้องอามีนอ่านแค่ฟาติฮะห์ล้วนๆอ่านอาการเจ็บฟาติฮะห์จะเป็นการอายะห์หนึ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ในการรักษาทุกโรคนะ จะรักษาโรคอะไรก็ตามถ้าอ่านรุกยะห์เนี่ยจะต้องมีฟาติฮะห์ และโดยเฉพาะฟาติฮะห์เนี่ย จะมีหะดีษรองรับเลยในการรักษาสัตว์มีพิษ หะดีษเนี่ยเป็นการยอมรับและเป็นการกล่าวว่าฟาติฮะห์ มี ฟอดีละห์มีคุณค่าในการรักษาสัตว์มีพิษอ่านและเป่า แล้วก็การเจ็บปวด ฟาติฮะห์อินชาอัลลอฮ์ รักษาได้อย่างชะงัด มันมีคำอยู่คำหนึ่งคำว่า วะมาบิฮิกัล วะมาบิฮิกัลบะตุน คำว่ากอลบะ ในที่นี้แปลว่าความเจ็บปวดที่ครูไม่ได้แปลไว้ในครั้งที่แล้วเนี่ยในหะดีษนบี เจอไหม คำว่ากอลบะ ตรงกลางเนี่ย วายะกรออู แล้วซอฮาบะห์คนนั้นก็อ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ่านอัลฮัมดุลิลลาห์จนจบเลยวะลัดฎอลีนแล้วเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเป่า และลักษณะการเป่านั้นยะตะนัฟ ยะตะฟัลลู อ่านเป่าแล้วอ่านให้มีน้ำลาย นะผสมปนลงไปด้วย พออ่านเป่าไปแล้วนั้นคนเจ็บว่ายังไงฟะกะอันนามามันประหนึ่งว่าหนูชื่อต้อได้รับการปล่อย ถูกปล่อยมินอิกอล จากเชือกเหมือนว่าเป็นคำเปรียบ ในการอิกอลแปลว่าเชือกที่ผูกขาอูฐไว้ไม่ให้หนีไปไหน การเจ็บเนี่ยเจ็บเหมือนว่ามันเจ็บถูกเชือกผูกไว้มันไม่หายไปไหนแต่พออ่านฟาติฮะห์เป่าไปแล้วนั้นปรากฏว่ามันเหมือนหนูชื่อต้อถูกปล่อยถูกคลายเชือกผูกเชือกที่ผูกไว้เป็น คลายออกไปถูกปลดปล่อยออกไปถูกแก้ออกหนูชื่อต้อคลายหรือถูกแก้ออกไป มินอิกอเลนจากเชือก เป็นคำเปรียบว่าหายปิดทิ้งเลย นั่นการรักษาสัตว์มีพิษนะแต่นี่ต่อมา รักษา โรคลมชัก โรคลมชักเนี่ยส่วนใหญ่ไปหาหมอโรงพยาบาลรักษาไม่เคยหาย หรือบางครั้ง โรคสติฟั่นเฟือนบางทีรักษาไม่เคยหาย มันใกล้ๆกับโรคคนเป็นพูดง่ายๆว่าเหมือนโรคบ้านั่นแหละ ดูหะดีษนบีนี้นะ ดูเลย วะรอยนาฟีกิตาบิบนีซุนนีอิหม่ามนะวะวีได้เล่าว่าฉันได้คัดลอกมาจากหนังสือของท่านอิบนุซุนนี อานิบนุอับดุลเราะห์มานบินอบีไลลาเล่าจากท่านซึ่งเป็นเอามาจากท่านอับดุลเราะห์มานบินอบีไลลา อันรอจุลินจากคนคนหนึ่งอันอบีฮิซึ่งเล่ามาจากบิดาของเขากอล โดยชายคนนี้ได้เล่าว่า ยาอะรอจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคนคนหนึ่งไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอลและก็กล่าวกับท่านนบีว่าอินนะอาคีวะญะอุน ญาติของฉันพี่น้องของฉันเนี่ยวะญะอุนมีอาการเจ็บปวด มีอาการเป็นโรคชนิดหนึ่งเจ็บปวด ฟะกอลนบีก็ถามว่าวะมาวะญะอุอาคีกะ สิ่งใดที่ทำให้ พี่หรือน้องชายของท่านเนี่ยเจ็บปวดเป็นโรคขึ้นมาล่ะ ก่อนชายคนนั้นตอบว่าบีฮีลูมามน เขามีอาการเหมือนอาการลมชัก บีฮีลูมามนเป็นเหมือนอาการลมชัก อารมณ์ชักคือพอมีอาการมาแล้วนั้นจะกัดลิ้นกัดมือกัดอะไรเนี่ยแล้วน้ำลายจะฟูมปากแบบนั้น เป็นโรคลมชัก ก็นบีก็บอกก็กล่าวว่าฟะบะอัสบีอิลัยยะนำเข้ามาหาฉันสิ นำคนเจ็บมาหาฉันฟะบะอัสบีฮีอิลัยยะ ท่านจงนำมาหาฉันบีฮีกับคนเจ็บอิลัยยะฉันแปลว่าเอาคนเจ็บมาหาฉันสิ ฟะยา คนเจ็บก็มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะญะละซะบัยนะยะดัยฮิต่อมาคนเจ็บคนนั้นก็นั่งอยู่ต่อหน้าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอรออะอะลัยฮิอันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อมาท่านรอซูลุลลอฮ์ก็อ่านอายะห์กุรอานต่อไปนี้ในการรักษา ครูกำลังจะบอกว่าอายะห์กุรอานต่อไปนี้หลายๆอายะห์มากเลยนะ ซึ่งเป็นอายะห์เป็นบรรทัดฐานถ้าเป็นไซส์เนี่ยเป็นเหมือน เป็นไซส์ M เป็นไซส์ S เลยหลายอายะห์มากเลย ในการรักษาที่ค่อนข้างที่จะยาวรุกยะห์ในการอายะห์กุรอานในการปัดเป่าโรค ซึ่งหะดีษนี้จึงอยู่เป็นโรคลมชัก เป็นโรค เหมือนโรคบ้าแต่บรรดา นักปราชญ์เอามาเปรียบว่ามันทุกโรคแล้วโดยเฉพาะโรคมืดนะ อายะห์กุรอานต่อไปนี้ในการรักษาซะฮัด จะได้ผลชะงัดมากเลยนะ อายะห์ที่จะใช้ต่อไปนี้ในการรักษาซะฮัดคนโดนซะฮัดโดนยินโดนชัยฏอนโดนของโดนอะไรมาก็ตามอ่านอายะห์กุรอานต่อไปนี้จะมีสเต็ปอ่านต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เราเรียนไปในหนังสือเล่มนี้ที่เราเรียนไปนั้นเป็นไซส์ S ก็มีหลายอายะห์สั้นๆแต่อายะห์ต่อนี้จะเป็นอายะห์ยาวๆมียาวบ้างสั้นบ้างสลับกันไป และที่สำคัญนะ ครูไปเจอหนังสือบางเล่ม หนังสือที่ แม้ว่าเขาก็นำหลักการนี้มานำอายะห์กุรอานต่อไปนี้เอามาใช้แต่ไม่ใช่ใช้เพียงแค่รักษาโรคนี้นะไม่ใช่เพียงแค่รักษาโรคลมชักนะ เข้ามาใช้รักษาไม่รักษาโรคมะเร็งก็รักษาได้ นั่นก็แสดงว่ามันทุกโรคเลย ในถ้าหากว่าเราจะจัดเต็มในการอ่านรุกยะอ่านรักษาคนเจ็บไม่ว่าเจ็บโรคอะไรก็ตาม ไม่จะเป็นโรคมืดหรือโรคโดยทั่วไปก็ตามโรคที่เป็นแซดหรือโรคเจ็บโรคไม่สบายอะไรก็ตามแหละให้อ่านอายะห์กุรอานต่อไปเนี่ยเป็นรุกยะสำคัญเลยนะ อ่านเสร็จแล้วเตาฮีดอย่าลืมเตาฮีดขอจดจ่อ อันนั้นสรุปก็คือจริงอยู่ในหะดีษนี้กล่าวถึงโรคลมชักโรคที่เกี่ยวกับโรคสติโรคคนบ้า แต่นัยยะสำคัญคือทุกโรคเลยนะโดยเฉพาะบรรดานักปราชญ์ อุลามะเนี่ยได้นำหลักที่จะอ่านต่อไปเนี่ยเอามาใช้อ่านในการรักษาทุกโรคเลย เพียงแค่คำเพิ่ม ในนี้อ่านไม่ได้บอกอ่านเพียงแค่ครั้งเดียวแต่บรรดาคนที่เอาไปใช้ก็บอกว่าอ่าน7 ครั้ง ฟาติฮะก็ฟาติฮะ7 ครั้งอายะกุรซีก็อายะกุรซี7 ครั้งแล้วก็ step รองมาเลยว่ามีอะไรบ้าง ดูว่ามีอะไรบ้างนะนี่เป็นหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้ว่าหะดีษนี้บรรดาอุลามะจะคิลาฟกันนะบางท่านก็บอกเป็นหะดีษดออีฟแต่ไม่ใช่มอฎอนะดออีฟบางท่านก็บอกว่าระดับมากดีกว่าดออีฟแต่อย่างไรก็ตามยังมีร่องรอยมันมีหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในลักษณะแบบนี้นบีอ่านอะไรในการรักษาคนที่เป็นโรคลมชักนั้น หนึ่ง ฟาติฮะตัลกิตาบอ่านฟาติฮะที่รู้แล้วในการรักษาต้องมีฟาติฮะก่อนเลย พอเสร็จแล้วนั้นสองวะอัรบะอายะเตนสี่อายะแรก มินอาวลิซูเราะตุลบะเกาะเราะห์จากซูเราะห์บะเกาะเราะห์ ตั้งแต่อัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีนอัลลซีนยุมินูนบิลฆอยบิวะยุกีมูนัสศอลาตะวะมิมมารซักนาฮุมยุนฟิกูนอูลาอิกะ อะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิมวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนที่เราเคยท่องกันนั่นแหละ ถึงมุฟลิฮูนจำไว้ฟาติฮะห์อายะกุรซีสี่หรือห้าอายะแรก step ต่อมา วะอายะตัยนิมินวัสติฮาสองอายะที่อยู่ตรงกลางของอายะของบะเกาะเราะห์ นั้นเราอ่าน สี่อายะแรกของบะเกาะเราะห์ สอง ตรงกลางของบะเกาะเราะห์สองอายะที่อยู่ตรงกลางของบะเกาะเราะห์คือวะอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิดุนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุรเราะห์มานุรเราะฮีมอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎิวะอิคติลาลิไลลิวันนะฮารสองอายะนั้นเนี่ย วะอิลาฮุกุมเสร็จแล้วถึงสองอายะนั้น ฮัตตาฟารกะมินันอายะ จนกระทั่งว่าจบสองอายะนั้น อายะสองอายะนะ ตั้งแต่ว่าอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิดุนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุรเราะห์มานุรเราะฮีมอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎิวะอิคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร ไปดูมาสองอายะเนี่ย หนึ่งฟาติฮะห์สอง สี่อายะแรกของบะเกาะเราะห์ สาม สองอายะ ที่อยู่ตรงกลางของบะเกาะเราะห์ สี่ วะอายะตัลกุรซีอายะกุรซี อ่านี้ไม่ยากรู้กัน5วะซะลาซะอายาติน3อายะห์มินอาคิริซูเราะตินบะกะเราะห์3อายะห์สุดท้ายของบะกะเราะห์ ตั้งแต่อามานะรอซูลุบิมาอุนซิละอิลัยฮิ ตั้งแต่ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวมาฟิลอัรฎ์นะ ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวมาฟิลอัรฎ์ ใครอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ถ้าเล่มนี้ ฉบับเต็มนะในการแซดนะเล่มนี้ อันนี้ฉบับเต็ม มุฮัมมัดเอาไหมเล่มนี้ อันนี้ฉบับเต็ม แต่เป็นอายะกุรอานไม่ใช่เป็นหมอผีนะ แต่เป็นอาจารย์หมอนะ ไปดูว่าสาม ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวมาฟิลอัรฎ์ หนึ่ง ตั้งแต่ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวมาฟิลอัรฎ์นะ ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวมาฟิลอัรฎ์วะอินตุบดูมาฟีอันฟุซิกุมเอาตุคฟูฮุยุฮาซิบกุมบิฮิลลาห์ฟะยัฆฟิรุลิมันยะชาวะยุอัซซิบุมันยะชาวัลลอฮุอะลากุลิชัยอินกอดีรแล้วก็อามานะรอซูลนั่นแหละสามอายะห์สุดท้าย เอาแค่นี้ก่อนอย่าให้ไปเยอะไปเอาแค่นี้เดี๋ยววันหลังมาดูกันแต่สรุปในวันนี้ฟาติฮะห์ แล้วก็บากะเราะห์แต่บากะเราะห์นี่เอา3 5อายะ4อายะห์แรก2อายะห์ที่อยู่ตรงกลางว่าอิลาฮุกุมอิลาฮุวะฮิดุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุรเราะห์มานุรเราะฮีมอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎ์ตรงนี้เสร็จแล้วก็3อายะห์สุดท้ายของบากะเราะห์ ตั้งแต่ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวมาฟิลอัรฎ์ เอาแค่นี้ไปก่อนเราไปดูมาไปท่องมาแค่นี้ก่อน สรุปว่าอ๋อ3อายะห์นี้ในบากะเราะห์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ท่องติดปากกันอยู่แล้ว อายะกุรซีแล้วก็3อายะห์สุดท้ายของบากะเราะห์จำแค่นี้ก่อนบอกเลยว่าเป็นชุดเต็มจัดเต็ม อันเพียงแค่นี้แค่บากะเราะห์เนี่ยสี่ท่อนนะ บากะเราะห์เนี่ยอ่าน4ท่อนไม่ต้องอ่านทั้งหมด ศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน